ครับ สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะครับผม มึงครับ ตอนค่ำๆครับพ่อลือพามาเมืองลูกไส้ครับ สินอนบอเนี่ยสินอนง่ายบอครับผมสำหรับมื้อนี้ครับ เอายังไม่ทุ่มครับผม ยังบ่ทุ่มเลยครับผม อีกสิบนาทีครับ น่าจะหนึ่งทุ่มนะครับผม นี่ครับบรรยากาศครับยามคืนครับปุ๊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 บเฮ้ย หลังด่านเบิดแล้ว ทำอะไรลูกหืม พูนหมอแม่เตรียมที่นอนไว้ให้แล้วครับพูนครับ เตรียมที่นอนให้เรียบร้อยครับผม ปูที่นอนไว้คุณครับ แต่ว่ายังบ่ไปครับ ยังไม่ไปเลยครับ ยังมาเล่นอยู่กับพ่อลืออยู่ครับผม ยังวนอยู่ครับ ยังวนอยู่กับพ่ออยู่ครับ หาเรื่องอยู่นี่ครับนะนั่นนั่นนั่น ยังวนหาเรื่องอยู่ <laughs> ยังยังยังหาเรื่องอยู่ครับ ยังหาเรื่องเอาข้อออกว่าได้อยู่ พ่อลือบ่เคยถ่าย เป็นคลิปให้เมืองยามคืนจักเที่ยครับนี่ก็ยามคืนอยู่ครับแต่ว่าจักสิ ชัดไม่ชัดนะครับผม เป็นหยัง กินบ่เป็นมึงมึงโอ้ยยยยยยยอืมเนาะ พัฒนาการครับ ยี่สิบหกวันครับแข็งแรงมากครับ <laughs> สภาพ แข็งแรงดีมากครับ ไม่มีขนเลยครับ จอมปราสาทครับหลัง เรียกว่าหลังจอมปราสาทครับ นะครับ หลังจอมปราสาท อืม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  ไปไหนไปไหนไปไหน เอาเอา ออกคอกสิมา ออกมาออกมา ออกมาเลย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  มึงเมหวนทุกคนครับเห็นลูกออกมา <laughs> ไปแล้วครับผม อืม โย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 อืมทั้งแม่ทั้งลูกเลยแบบนี้เอา เอาเอาโอ้โหโอ้โห นี่เอา เอ๊ะ อิหยังออกเนาะนี่เนาะ ต้องขอดแม่เขานี่เนาะแม่หน่อยไฟฉายมาแย่งมือแม่หน่อย ฮึบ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  เมืองเพิ่นตีช่องคลอดครับ เป็นอะไรครับคุณแม่ครับเป็นอะไรเนาะเป็นอะไรเนาะ เป็นอะไรครับไหนเนาะไฟฉายอยู่ไหนเนาะนี่แม่หน่อยเอ้ย เป็นหยังเป็นหยัง ไม่รู้ว่ามีอะไรออกทางช่องคลอดนะครับอืมอืมอืม ดูครับดูดู พอแม่หน่อยไฟฉายมาดูครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับน่าจะเป็นก้อนเลือดเสียหรืออะไรนะครับดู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 ขาครับยกใส่อยู่ครับ ถูถูอยู่ครับ เอามึงมึงเอียงเอียงออกกันมึงฝุ่นติดเต็มตัวเลย เอาผ้าไปเช็ดออกมั้ย ก้อนเลือดนะครับอย่าส่องอย่างนั้น ก้อนเลือดครับออกฝุ่นไว้อยู่ฟังฝุ่นเอาผ้าไปพร้อมไปหาผ้าเขาไปเช็ดออก เออ ดูครับ เป็นก้อนเลือดนะครับก้อนเลือด เสียครับ นึกว่าเขาเป็นอะไรครับผม ที่ไหนได้ครับเดี๋ยวพ่อลือจะพาเขาไปเมืองครับก้อนเลือดครับ ก้อนเลือดที่เสียครับผม เอาเอาผ้ามาให้เอาผ้ามาให้เอาผ้ามาให้ เดี๋ยวพ่อลือจะไปเอาออกครับ ผ้าผ้า ดูนะแม่หน่อยส่องไปแล้วครับโอ้นี่เป็นก้อนเลยครับเอ้ยเห็นไหมครับนี่ เอ้ยนี่นี่โอ้เป็นก้อนกันนะอย่างใหญ่เลยอู้ เร็วเร็วผ้ามาให้หน่อยเร็ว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  เลือดเสียครับนี่ เหนียวนะครับเนี่ย เดี๋ยวพ่อลือจะ เอาออกให้เขา พ่อลือนึกว่าเขาเป็นอะไรถอยถอยลูกถอย เอาหญ้าล่อก่อนเร็วเร็วเร็วเอาหญ้าล่อก่อน โอ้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  เป็นเลือดนะครับเป็นเลือดนะครับ แม่แม่ครับดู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 เป็นก้อนเลือด เร็วเร็ว เออ เออเออ โอ้ย ขนาดพ่อลือรถ ทุกวัน ไม่หน่อย เอ้ย ยังไม่กินนะครับเดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยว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 เอานิ่ง เอานิ่ง อุ๊บ เอ้ยครับโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลือดึงออกครับ เป็นก้อนเลยครับเป็นเส้นเลยครับ อืม โอ้ยเหนียว อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ยเอ้ย กล้องก็เลยไปเลยครับ กล้องพ่อลือไปเลยครับ อืม ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องพ่อลือไปแล้วครับ เดี๋ยวพ่อลือจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถือว่าออกนะครับผม ถือว่าออกมา เป็นชิ้นเลือดครับ นี่ ดูนะครับแม่แม่ครับ โอ้โห เลือดเสีย เหนียวนึบเลยครับ โอ้ นี่ครับ เออไม่หน่อยมาจับให้หน่อยเลย โอ้ มันต้องส่องไฟมันมองไม่เห็น โอ้โห เลือดเป็นก้อนนะครับเหนียวครับโอ้ เดี๋ยว แต่ไม่มีกลิ่นนะครับไม่เหม็นนะครับผมนี่
มาแล้ว
มาแล้วไอ้ตัวดีเฮ้ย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  เดี๋ยวครับหมดยัง ถอยเลยถอยเลย อย่ามากวนพ่อลูก อย่ามากวนพ่อเลยครับผมโอ้ เสียเลยครับ ไม้กันสั่นพ่อลือเสียเลย โดนหางไม่น้อยหนาครับเมื่อกี้นะครับเสียเลยครับ ใช้ไม่ได้เลย ไม่ต้องเลยลูกเดี๋ยว ดูนะครับเดี๋ยวก็เลยจะให้ดูว่า ออกหมดแล้วนะครับ เป็นก้อนเลือดนะครับผม น่าจะยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเขายังรำคาญอยู่ครับโม ไหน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  โอ้ เลือดโอ้เต็มหางเลยเออ เหนียวนึบเลย อือหือครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ แต่เป็นเลือดเสียนะครับ คิดว่าเลือดเสียแล้วครับเหนียว ว่าช่วงนี้นะครับ มดลูกยังไม่เข้าอู่นะครับผม ติดเต็มตัวไปหมดเลยครับ ติดเต็มตัวไปหมดเลย แต่ว่าคงไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่าเขา ถือว่าขับน้ำคาวปลานะครับผม พ่อลือก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับผม ลูกตัวที่สองครับตัวแรกไม่เห็นมีอย่างนี้ครับผม ครับ แม่ท่านใดมีความรู้ด้านนี้ช่วยบอกพ่อลือหน่อยนะครับผม พ่อลือก็ได้แต่ต้มสมุนไพรแล้วครับประคบอาบแค่นั้นแหละครับผม ครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับพ่อลือขอขอบคุณครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ ผมขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับที่ให้กำลังใจครับด้วยดี ตลอดมาครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคะแนนครับผม ก็อย่าลืมครับ ช่วยติดตามทางเพจแม่น้อยหนาและก็ ทาง ช่อง YouTube แม่น้อยหนา Family นะครับผม ทางเพจ Facebook ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ